สวัสดีค่ะคุณโอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณโอนะคะมาเล่าในเรื่องของ ingredient ว่าทำไมตัว placenta เนี่ยถึงช่วยเรื่องสิวได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะอะไรเอ่อ ingredient ตัวไหนที่ช่วยลดสิวนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนอะสำหรับเรื่องของสารสกัดนะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ก็จากที่เราฟังเคสกันมาสามเคสนะคะ จากเพื่อนๆที่เป็นเคสสิวนะคะ คือไอ้เจ้าตัวสารสกัดหลักเลยนะ
ค่ะ
ของตัว Plant Placenta ที่เขาช่วยในเรื่องของสิวเนี่ย เราเรียกสารสกัดตัวนั้นนะคะว่าไนอาซิเนไมด์อาจจะได้ยินอาจจะได้ยินที่คุณแต้พูดเมื่อกี้แต่แต่โอจะเล่าให้ลึกลงไปใน
อ่าที่คุณแต้พูดเมื่อกี้อ่าค่ะ
detail อีกนิดนึงว่าเจ้าตัวไนอาซิเนไมด์จริงๆแล้วอ่ะคือวิตามิน บี สาม
อ่าค่ะ
อ่าอยู่ในรูปของวิตามิน บี สาม ซึ่ง
ค่ะ
วิตามิน บี สาม เนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นมาเองได้นะคะ
อื มค่ะ
ได้จากการกินอาหารเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
อาหารที่อยู่ในกลุ่มที่ให้วิตามิน บี สาม เนี่ยก็จะเป็นจำพวกถั่วผักไข่
อืม
อกไก่อะโวคาโดพวกนี้นะคะเมื่อเมื่อเวลาที่เราอ่ะทานอาหารนะคะที่มีสารที่เขาเรียกว่าไนอาซินที่อยู่ในที่อยู่ในอาหารเหล่านี้ลงไปเนี่ยคือเจ้าตัวไนอาซินตัวแรกเลยเขียนไว้นิดนึงเนาะเดี๋ยวจะได้แบบว่าตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะถ้าเกิดเราทานอาหารนะคะที่มองเห็นไว้เอ่ยที่มีไนอาซินลงไปเนี่ยคือร่างกายนะคะเขาจะเขาเรียกว่าทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงเจ้าสารตัวไนอาซินตัวเนี้ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
ให้เป็นสารออกฤทธิ์ที่ชื่อว่าไนอาซินเนไมด์
อ่าค่ะ
อ่าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ใช่ใช่ค่ะ
เนียซินนะคะเปลี่ยนเป็นเนียซินไมด์
ใน
อืม
เป็นสารตัวนี้ค่ะเป็นตัวสำคัญเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวไนอาซินเนไมด์ตัวเนี้ยคุณประโยชน์ของเขาเนี่ยมีเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะผิวหน้าอย่างเดียวจริงๆแล้วมีประโยชน์ต่อการเผาผลาญร่างกายในร่างกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบประสาทในเรื่องของเซลล์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของผิวพรรณด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่าตรงนี้มันมีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณใช่ไหมคะเราก็เลยเอาเอาสารตัวนี้เหมือนกับว่าใส่เข้ามาใน
อืม อืม ค่ะ
Plant Placenta ของเรา
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณประโยชน์ของไนอาซิเนไมด์ที่มีต่อผิวผิวหนังเนี่ย
ค่ะ
มีแบบสิบประการเลย
อืม
แต่วันนี้เราจะยกยกตัวเด่นๆขึ้นมาก็คือหนึ่งในนั้นน่ะเป็นตัวที่ช่วยลดอาการอักเสบของสิวค่ะแล้วก็ลดการระคายเคือง
ค่ะ อ่า อืม
ตัวนี้ก็คือตัวเด่นที่เข้าทำงานตรงบนผิวหน้าของสาวๆทั้งหลายนะคะที่เป็นสิวเนาะเขาก็จะช่วยลดอาการอักเสบลดการระคายเคืองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยด้วยด้วยคุณประโยชน์ของตัวไนอาซิเนไมด์ที่เขาแบบว่าสามารถที่จะ
ค่ะ อืม
ปรับสมดุลน้ำมันที่ใต้ผิวค่ะคุณเปิ้ล
ค่ะ อืม
คือคำว่าปรับสมดุลน้ำมันใต้ผิวเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับการเป็นสิวก็คือว่าเวลาที่เราใช้สารบางตัวที่แบบว่าอาจจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ เพิ่มน้ำมันค่ะ
ซับมันซับมันคือสารสารอื่นๆทั่วไปเนี่ยเขาจะมีหน้าที่แค่ซับมันอย่างเดียว
ค่ะอืม อา ค่ะ
แต่เจ้าตัวไนอาซินาไมด์เนี่ยเขาลงไปลึกถึงขั้นที่แบบว่าเขาไม่ได้ซับมันแต่เขาปรับน้ำมันใต้ผิวสำหรับสมมติว่าสาวๆเอเชียนะคะจะมี
อืม
T-zone ที่เป็นผิวมันแล้วก็ตรงส่วนนี้จะเป็นผิวแห้งพอเราทาเจ้าตัว
T-zone ค่ะ ค่ะ
Plant Placenta ของเราเข้าไปเนี่ยเขาจะทำการปรับสภาพผิวให้เราโดยตรงก็คือตรงที่แห้งนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นเนาะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วในส่วนของตรงที่มันเนี่ยเขาก็จะช่วยแบบว่าลดความมันคือดูดซับความมันแล้วก็ปรับให้ตรงส่วนนั้นผลิตน้ำมันลดลงมันทำงานเป็นวงจรค่ะพอเวลาที่น้ำมันเขาลดลงเนี่ยแล้วแล้วบอกว่าโอกาสที่จะเกิดการอุดตันของสิวก็จะมีน้อยลง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อา
คือเหมือนกับช่วยไปในตัว
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือมีตัวตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ
Niacinamide ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าตัว Plant Placenta Night Cream เนี่ยเราเป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาติออร์แกนิก สิบสี่
ค่ะ
ชนิดนะคะก็จะมีในส่วนของอ่านี่นะคะชะเอมเทศนะคะ
ค่ะ ชะเอมเทศ
อ่าเป็นสารสกัดจากรากชะเอมเทศนะคะตัวนี้นะหนึ่งตัวนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ
อืม อันนี้จะเป็น
ค่ะ
ingredient ใน ในประเทศเกาหลีทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
แล้วก็บางตัวเขาจะนำเข้ามา
เขาจะมีชื่อภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าโอ้เขียนมาแปลแปลเป็นภาษาไทยเนาะจะได้อ่านกันง่ายๆเพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาจะอ่านยากมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ภาษาไทยดีๆแล้วค่ะจะได้อ่านกันง่ายๆค่ะ ใช่ค่ะ จะอ่านยากนะคะ
แล้วก็สั้นๆนะคะชาเขียวก็คือสารสกัดจากใบชาเขียวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าตัวเนี้ยคือเขามีคุณประโยชน์มากมายเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
อาค่ะ
ค่ะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นที่เราเรียกว่าเป็นดอกพิทูเนียนะคะ
ค่ะ
อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วก็คือเป็นสารสกัดจากดอกพิทูเนียเนาะแล้วก็จะมีตัวตัวที่ห้าโรสแมรี่ค่ะโรสแมรี่เนาะเป็นสารสกัดจากโรสแมรี่นะคะตัวโรสแมรี่เนี่ยเขาก็จะช่วยลดลดการอักเสบเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งตัวนี้จำชื่อยากมากเลย
<chuckles>
รากนะคะรากสคิลนะคะไม่ต้องจำนะนี่โอแค่บอกให้ดูนะเออ Scutellaria นะคะ
<laughs>
baicalensis นะคะตัวนี้จะเป็นพืชสมุนไพรนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นหนึ่งในสิบสี่ของสารสกัดพืชออร์แกนิกของเรามีทั้งหมดสิบสี่ชนิดเนาะแต่ตัวนี้จะเห็นว่ามันมีโอแยกออกมาให้ดูนะคะเขาจะเขาจะมีทั้งหมดหกตัวนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ที่อยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่า
อืม
กลุ่มที่ช่วยลดการเกิดการอักเสบของสิว
สิว ค่ะของสิวค่ะอืม
ลด ลดอาการระคายเคืองลดอาการบวมแดง
ค่ะ อา
อ่าพวกนี้นะคะหก หกตัวนี้เนาะจริงๆแล้วในหกตัวนี้มันก็จะยังสามารถที่จะช่วยตัวอื่นได้อีกนะคะแต่ว่าวันนี้เราคุยเรื่องของสิว
ค่ะอืม
เนาะก็จะบอกไว้ก่อนว่าหก หกตัวนี้จะเป็นตัวตัวหลักนะคะนอกจากตัวไนซิเนไมด์ที่เป็นสารที่เข้าทำงานโดยตรงนะคะก็คือช่วยช่วยในเรื่องของอย่างอย่างอย่างที่บอกว่ามันมีสารสารสกัดธรรมชาติสมุนไพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยอย่างตัวโอเองจะใช้ Plant Placenta เนี่ยเป็นยาสามัญประจำบ้านด้วย
ค่ะ อา ยังไงคะ?
อ่าเวลาแผลมีดบาด
อา
หรือว่าน้ำมันร้อนกระเด็น
น้ำมันกระเด็นอืม
จะใช้ตัวนี้มานะคะเพราะว่าอย่างตัวโรสแมรี่เนี่ยเขาจะมีกรดโรสแมริกที่
ค่ะ ค่ะ
ช่วยลดอาการอักเสบและระคายเคืองบวมแดงจากจากผิวที่แบบว่าจากความร้อนอะไรพวกนี้ค่ะ
อื ม อืม อันนี้ดีนะ ถ้าเกิดสมมุติว่า คุณแม่บ้านทั้งหลายที่เราชอบทำอาหาร
ใช่
ชอบทอดปลา อะไรก็แล้วแต่ อย่างเงี้ย แล้วคุณเกิดน้ำมันกระเด็น เปิ้ลเคย พอพูดถึงเรื่องนี้เคยแล้ว ตอนนั้นที่แบบเคยทอด ทอดหมูสามชั้น <chuckles> แล้วคุณเข้าใจไหมคะ หมูสามชั้นเนี่ยน้ำมันมันเยอะมาก แล้วมันเคยกระเด็นเข้าหน้าตรงเนี้ย จริง ๆ เคยเก็บภาพไปด้วยนะเมื่อก่อนเนาะ แล้วกระเด็นเข้าหน้า ตอนนั้นเปิ้ลก็ใช้ Placenta ในการทา
ค่ะ
ในการทานะ มันทำให้ แทนที่มันจะเป็น เป็นน้ำ ๆ อะคุณโอ๋ มันไม่เป็นน้ำขึ้นมา
เหมือนมันไม่พองใช่ไหมคะไม่พองเนาะ
มันไม่พอเออ ไม่พองนั่นแหละมันไม่พอง มันไม่พองอะค่ะ
ไม่พอง
แล้วก็ แล้วก็มันยุบเร็วขึ้นด้วย แล้วมันหายเร็วมาก แล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรที่มันแบบเกิดจาก
ลืม
บนใบหน้าไม่มีเลย
เขาเรียกว่าลืมบัวหิมะไปได้เลย
ถูกต้องนะคะ ดีกว่าบัวหิมะก็ Placenta RayViear นะคะ <laughs> ค่ะ
ใช่ไม่คือทาแล้วเนี่ยเขาจะไม่แบบแสบตาเพราะว่าบัวหิมะทาแล้วมันจะเป็นไอแสบขึ้นมาที่ดวงที่ตาเลยสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะคะแต่ของเราเนี่ยเป็นสารสกัดธรรมชาติพืชออร์แกนิกซึ่งซึ่งเขาออกฤทธิ์ได้จริงแต่มีความอ่อนโยนนะคะ
ใช่ อ๋อ ค่ะ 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 อืมอืม
ถ้าเพราะเพราะงั้นแล้วเนี่ยโอ้อยากจะบอกเพื่อนไว้นิดนึงว่าถ้าสมมติว่าวันไหนคือแต่ละวันเวลาที่เราทาครีมลงไปที่หน้าเนี่ยอาจจะรู้สึกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
บางวันทาแล้วอาจจะมีอาการคันยิบยิบหรือแสบนิดๆคือนิดๆนะโอ้ต้องบอกก่อนว่านิดเดียวนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ มันมันยิบ ๆ ๆ ๆ บนหน้าอาเพราะอะไรคะ?
ใช่อาจอยากจะอยากจะบอกว่าให้ดูว่าวันนั้นน่ะคุณมีกิจวัตรประจำวันทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหน้าคุณไปถูกแสงแดดความร้อนมามากกว่าปกติหรืออาจจะไปทำอาหารหรือว่าอยู่หน้าเตาอบอย่างเงี้ยคือจะบอกว่ามันอาจจะมีอาการเบิร์นเพียงเล็กน้อยซึ่งเรามองเป็นเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคุณเปิ้ลแต่พอเราทาครีมลงไปเนี่ยพวกสารสกัดพวกนี้เขาเข้าทำงานตรงในผิวหน้าเรา
ค่ะ อืม อาค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ฉันทาครีมแล้วหน้ามัน
รู้สึกยิบ ๆอืมค่ะ
ใช่ ให้ให้รู้ว่าเราไม่ได้แพ้นะเพราะเราใช้มาสามเดือนหกเดือนพอมาเอ๊ะวันนี้เรามาแพ้ครีมหรออ่าไม่ใช
เออ ทำไมยิบ ๆล่ะ เออมีนะ มีนะ
่
มีคนเคยถามมานะ ลูกค้าหรือว่า พาร์ตเนอร์ เอ๊ะ ทำไมแบบใช้มาตั้งนานไม่เป็นอะไร พอเริ่มแบบ พอช่วงนี้ทำไมมันรู้สึกยิบ ๆ เกิดขึ้นบนใบหน้าอา
อันนี้แหละที่โอจะบอกว่าเขาเขาเพราะว่าอย่างตัวชาเขียวสารสกัดจากสารชาเขียวเนี่ยเขาก็จะมีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อืม อา
อ่าอย่างนี้ค่ะคือเขาก็จะช่วยไปในตัวนะคะ
อืม
ซึ่งซึ่งโอจะบอกว่า หลายๆคือหลายๆครีมจริงๆอ่ะก็ก็พยายามใส่สารสกัดเหล่านี้เข้ามานะคะแต่โอจะบอกให้ฟังอีกนิดนึงว่าของเราคือดีมากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เวลาเวลาที่เวลาที่สารสกัดพวกเนี้ย จะเข้าไปสู่ผิวหน้าเราไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีสารนำพา
อ่า
ที่ดีนะแต่แต่ของเราเนี่ยลองไปอ่าน ingredient ดูนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าอ่าตัวนี้นะ
อ่านว่า ไซโล <laughs> เมติคอน
ไซ ไซโคล
ไซโคลค่ะพอไม่
เมทิโคนค่ะ
ไซโคลเมติโคนนะคะ
อ่าตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรียกเป็นภาษาไทยคือเหมือนว่าเขาเขาคือซิลิโคนน้ำหนักเบา
คือ อ่า
มากต้องบอกก่อนนะบางคนพอบอกว่า
ค่ะ ซิลิโคนปั๊บตกใจ
ครีมมีซิลิโคนเนี่ยตกใจแต่จริงๆแล้วซิลิโคนเนี่ยเขาช่วยหลายอย่างนะเขามีส่วนช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวหน้าหลายอย่างแต่คนมักจะรู้รู้จักซิลิโคนในภาพของเฮ้ยซิลิโคน
อ่าตกใจค่ะ ค่ะ ซิลิโคนทำจมูก
ทำทำแล้วอุด
ซิลิโคนทำนม <laughs> ค่ะอ่า
อ่า <laughs> ทาหน้าแล้วหน้าอุดตันจริงๆแล้วซิลิโคนเนี่ยมีหลายเกรดมาก
อืม
อ่ามีมีความน้ำหนักน้ำหนักหนักน้ำหนักเบาแต่ของเราจะเป็นตัวที่เป็นน้ำหนักเบา
ค่ะ อ่าค่ะ
มากๆนะคะ แล้วก็ระเหยได้ดีตัวนี้เนี่ยใส่มาหมายถึงว่ามีสารสกัดต่างๆนะคะใส่มาแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นสารนำพา
อื ม ค่ะ สารนำพาอืม
สารนำพาให้สารสกัดที่ที่เราเลือกคัดสรรมาอย่างดีเนี่ย
ค่ะ เข้าสู่ผิว
สามารถเข้าสู่ผิวแบบเป็นตัว active ไปช่วยเขาทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ ว้าว
เออตัวนี้นะคะ
สุดยอดค่ะ
ลองเช็คดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าอย่างใครที่แบบว่าเอออาจจะไม่มั่นใจครีมออนไลน์แล้วเห็นเขาแบบว่าทุกคนก็บอกว่าเราก็ใส่นะชะเอมเทศคาโมไมล์ชาเขียวโรสแมรี่พิทูเนียเนี้ยให้คุณดูว่าเขามีสารนำพาที่ดีหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าค่ะ
ถ้าบอกว่าซิลิโคนเฉยๆเนี่ย
อืม
อันนั้นก็คือน้ำหนักหนัก
หนัก อืมค่ะ
แต่ของเราใช้ตัวนี้จะเป็นสารนำพาที่มีน้ำหนักเบา
เบาอืม
อ่ายังไม่รวมบวกกับเทคโนโลยี nano encapsulation ของเราเข้าไปอีกเนาะ
อืม โอ้ยเยอะแยะมากมายนะคะ เยอะแยะมากมายเลยของเรเวียค่ะ
ใช่ ใช่เข้าไปเข้าไปรวมกันเนี่ยคือตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดเขาเรียกว่าการใช้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์เออเพราะว่าอย่างตัวไนอาซินาไมด์ตัวหลักตัวนี้ที่โอบอกว่ามีประโยชน์สิบประการเนี่ยคือคุณใครที่เป็นสายสิวแบบสายแข็งเลยนะแล้วผ่านการรักษาสิวมาแบบนับไม่ถ้วนนะคุณอาจจะรู้จัก
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ชื่อตัวไนอาซินาไมด์เนี่ยในการรักษาสิวเพราะว่าเขาจะมียาที่แต้มสิวอะที่เอาไว้รักษาสิวโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะใส่ไนอาซินาไมด์ในปริมาณประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็บวก zinc อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
อ่านี่เป็นเป็นแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์เลยเอาไว้รักษาสิวโดยตรงนะคะแต่ของเรเวียเนี่ยเราใส่ในปริมาณที่เข้มข้นนะคะแต่เราไม่ได้คือเราไม่ได้ระบุว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่
ค่ะ ว้าว ค่ะ ค่ะ
แต่คือใช้แล้วเนี่ยเห็นผลลัพธ์จริงๆแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปอย่างอ่อนโยนคือไม่ได้หมายความว่าเมื่อคุณเป็นสิวคุณแต้มสิวแล้วสิวยุบเลยเพราะว่าไอ้เจ้าตัว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
zinc เนี่ยมันก็มีส่วนช่วยทำให้ผิว
อืม
สิวเนี่ยแห้งเร็วแต่ของเราเนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไปแต่นะคะ
แห้งลงอืม ค่ะ
คือเวลาที่สิวหายแล้วเนี่ยโอกาสการกลับขึ้นเกิดอีกมันจะน้อย อย่างตัวโอเองเนี่ยก็คือมีปัญหาเป็นสิวใต้คางมาตลอดแต่ไม่มีรูปนะ
อืม อืม
เพราะว่าเราไม่คือเรา
ค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะมาขายครีม่นะคะ <laughs>
ใช ใช่แล้วโออ่ะคือคนที่หาหมอคลินิก
ค่ะ
รักษาสิวมาเยอะเยอะพอสมควรนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ หยุดใช้ครีม
อือฮึ
ที่เป็นครีม counter brand แต่ใช้เฉพาะที่เป็นเวชสำอางอย่างเดียวมาสองปี
ค่ะ ค่ะ อืม
จนจนมาเจอ Plant Placenta ครีมโอก็หยุดตรงนั้นเพื่อลองดูว่าเฮ้ยเห็นบอกว่าไม่ทำให้ก่อสิวอุดตัน
ค่ะ
แล้วก็แบบช่วยคือช่วยฟื้นฟูผิวช่วยให้ผิวเด้งผิวใสผิววาวอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ดีนะจบในกระปุกเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองแต่พอพอลองแล้วมันว้าวไงคะถึงเป็นที่มาว่า
ค่ะ
ทำไมโอถึงมาศึกษาไม่ใช่อยู่ดีๆก็มาอ่านเนาะคือใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ อืมมันดีก็ต้องศึกษาข้อมูลว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร product ตัวไหน ingredient ตัวไหนที่ทำให้ทุกอย่างมันมันดีขึ้นได้มากขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคุณโอ๋มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของสิวหลักๆเนี่ยก็จะมีสารสกัดประมาณนี้ก็เยอะแล้วเนาะ
ค่ะ อืม เยอะมากเยอะมากนะคะแต่จะจะบอกว่าตัว
เยอะ ก็เยอะแล้วเนาะค่ะ
Plant Placenta เนี่ยมันไม่ได้ช่วยเพียงแค่เรื่องสิวนะคุณในเรื่องของริ้วรอยในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวคือหลายอย่างเลยแล้วก็ที่สำคัญที่เปิ้ลชอบมากคือตัวนี้เนี่ยมันจะปรับโครงสร้างผิวของคุณให้ผิวของคุณแข็งแรงแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะเปิ้ลแวะอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะไลฟ์นี้สุดยอดมากๆค่ะคุณป๊อปเปิ้ลบอกว่าขอบคุณคุณโอมากๆนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมอสมากๆด้วยค่ะคุณฝ้ายบอกว่าสุดยอดเลยค่ะคุณโอนะคะคุณไหวบอกว่าสุดยอดค่ะพี่นันบอกว่าฟังคุณโอแล้วเข้าใจง่ายได้ความรู้มากขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดในการตอบคำถามกับลูกค้าได้รวมถึงลูกค้าทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์นี้คุณก็จะได้เรียนรู้ถึง ingredient ตัวไหนว่าทำไม placenta ทำให้สิวคุณหายสิวอักเสบคุณดีขึ้นสิวยุบขึ้นเพราะอะไรนะคะซึ่งมันก็เป็นแบบเป็นแบบข้อมูลให้คุณตัดสินใจในการเลือกซื้อ product ของเรามากยิ่งขึ้นนะคะบอสสวยมากวันนี้พี่นันขอบคุณค่ะพี่แดงบอกว่าสารสกัดครับกระปุกขนาดนี้ไม่ใช้ถือว่าพลาดแล้วค่ะถูกต้องนะคะ
<laughs>
คุณดาวบอกว่าสวัสดีคุณโอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้อมบอกว่าไนท์ของเรเวียสุดยอดจริงๆคุณวันบอกว่าเป็นเหมือนกันนะคะเป็นสิวใต้คางแล้วก็รอบปากตลอดพอใช้เรเวียต่อเนื่องตอนนี้แทบไม่ขึ้นอีกเลย
ใช่ใช่อันนี้จริงจริงค่ะ
จริง ค่ะสุดยอดค่ะคุณแสงสุรีบอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะคุณดาวได้ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะคุณปอบอกว่าข้อมูลแน่นสุดๆคุณฝ้ายบอกว่าขอบคุณบอสและคุณโอมากๆค่ะที่ให้ข้อมูลความรู้ในวันนี้ค่ะและวันนี้นะคะเปิ้ลก็ขอบคุณคุณโอมากๆเช่นเดียวกันนะคะที่สละเวลานะคะมาให้ความรู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะรวมถึง
ค่ะ
partner เรเวียนะคะลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่สนใจอยากที่จะเรียนรู้ข้อมูลแบบเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยต้องไปติดตามที่ Facebook ของคุณโอนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น
ค่ะ
เอฟ บี คุณโอให้นะคะซึ่งคุณโอก็จะมาเล่ามาไลฟ์ในเรื่องของข้อมูล ingredient ของแต่ละ product คือแบบ ต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ เราก็สามารถไปอัปเดตความรู้กันนะคะ ที่เพจที่ Facebook ของคุณโอได้เลยนะคะ แล้ววันนี้เนาะเปิ้ลคุณโอแล้วก็สำหรับน้องๆ partner ทุกคนนะคะ ที่มาให้ข้อมูลความรู้กันในเรื่องของสิววันนี้ วันนี้เราก็คือหมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่าในวันต่อไปในรอบต่อไปเนี่ยเราจะมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายเลยนะคะ ที่จะมาแนะนำมาเล่ามาพูดคุยกันให้กับทุกคนได้ฟังกันได้ชมกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม RayViear นะคะ ทั้ง Facebook ของเปิ้ลนะคะ รวมถึงเพจของบริษัทเรเวียไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ทาง ซี เอฟ มีของคุณจ๋าด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณคุณโอค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ